เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับหลายๆท่านเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกันตอบช้าบ้างตอบได้เร็วบ้างก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับแล้วก็มีบางเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อบางเหรียญไม่ได้รับซื้อนะครับก็ต้องบอกว่าเอ่อเป็นเหรียญที่ครูโด่งไม่ได้ประกาศรับซื้อยังไงก็ทำความเข้าใจกันเนาะแต่ตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายค่อนข้างเยอะ แต่ละเหรียญ เป็นเหรียญครูโด่งใช้คำว่าเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานเยอะมากไม่ว่าเหรียญจะเป็นเนื้อพองสนิมขึ้นบ้างอะไรบ้างแบบนี้ครูโด่งก็ขออนุญาตปฏิเสธเนาะ อ่ะ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งมา ใช้คำว่าประกาศรับซื้อเหรียญสองบาท ของในหลวงรัชกาลที่สิบเหรียญสองบาทในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับโดยเฉพาะเอาปีนี้เลยปีสองพัน ห้า ร้อยหกสิบสอง นี่ครับผมเหรียญปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี่ ต้องบอกผลิตหลายร้อยล้านเหรียญนะครับแล้วก็มีเหรียญ error coin หลุดรอดออกมาด้วย เหรียญนี้ ครูโด่งตั้งราคาเอาไว้ก็อยู่ที่ สองพัน บาท ขั้นต่ำนะครับสวยๆนี่โอ้โหแล้วถ้าเกิดงามจริงๆนี่ราคา สามพัน ก็ยังสู้อยู่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เอาแบบเข้าเรื่องเลยเนาะถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มาที่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดมาไลน์อื่นคือครูโด่งใช้โทรศัพท์อยู่สองเครื่องสามเครื่องนะครับก็ติดต่อมาที่เพจนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาทักทายมาในส่วนตัว ครูโด่งขออนุญาตไม่รับนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ปะปนกันเนาะ ทำความเข้าใจนะครับ อ่าสำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับคือเหรียญสองบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยครูโด่งอยากได้เหรียญที่เป็นพระเศียรตรง เนี่ยเหรียญที่เห็นอยู่ในมือของครูโด่งนะครับเป็นเหรียญพระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรสลับ เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าปกตินะครับใครมีพระเศียรขวาง ก็คือเก้าสิบองศาหรือว่าเป็นพระเศียรตรงก็คือด้านหัวแล้วก็ด้านก้อยหันไปทิศทางเดียวกัน ครูโด่งรับซื้อนะครับ ครูโด่งขออนุญาตไม่หยิบเหรียญหนึ่งบาทให้ดูนะเพราะว่าหยิบมาให้ดูแล้วครูโด่งมีหลายพศและเหรียญหนึ่งบาทนะครับอยากได้เหรียญสองบาทโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูโด่งเห็นมีการนำออกมาโชว์กันนะครับ ก็นี่เขาออกมาโชว์แต่ว่ายังไม่ได้เอามาขายนะครับถ้าเกิดออกมาโชว์แสดงว่าก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญสองบาทนะครับพศไหนก็ได้เนี่ยแต่หกสองนี่มีแน่นอนจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูถ้าด้านหัวด้านก้อยหันที่ทางเดียวกัน ทักทายมานะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. When you be my valentine.